ในก้มค่ะ สวัสดีค่ะ Aisha ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำมือยังไงคะ สวัสดีค่ะ and say hi ค่ะ Hi วันนี้ Aisha จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมบัวลอย วันนี้เราก็มาเราก็มาติดตามชมกันนะคะว่าการทำขนมบัวลอยครั้งแรกของ Aisha เนี่ยจะประสบความสำเร็จ หรือจะเละเทะขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะบัวลอย ที่ Aisha จะมาทำเนี่ยก็คือเราจะทำเป็นบัวลอยสีสีนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีม่วงนะคะ สีขาวแล้วก็สีเหลือง ซึ่งอ่ะอันนี้ Aisha แนะนำเพื่อนเลยค่ะ ว่าสีเขียวนะคะเราก็จะทำจากใบเตย
ปอเตย
ค่ะ สีม่วงเราก็จะทำจากมันม่วง
มะม่วง
ค่ะ สีขาวเผือกและสีเหลืองเป็นฟักทองนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ มานึ่งก่อน ก่อนที่เราจะไปผสมแป้ง โอ้โหนางเอกเราง่วงนอนนะคะ ทีนี้เอา Aisha เปิดหม้อนะคะ เปิดหม้อก่อนเลย กดค่ะ กดค่ะ กดเปิด open here เย้ อ่ะ แล้วหนูก็ใส่ฟักทองลงไปค่ะ อ่ะ หนูหยิบ หนีบอย่างนี้ หนีบเป็นไหม
เป็น
ไม่เป็น แล้วไม่ทำเหรอคะ ทำไหมอ่ะ มาไม่ใส่นะ เทเลยนะ เทไหม มาเร็ว มาเร็ว ใส่หม้อ ใส่หม้อ เอาเทเข้าไป เท เทเลย เอามา เทเลยค่ะ มาไม่ช่วย มาไม่ช่วย โอเค เราก็เลือกเมนู กดเลือกมาตรงที่นึ่งนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเพิ่มเป็นสองร้อยสี่สิบโอเค แล้วเราก็เลือกเวลา โอเค ได้ แล้วก็กด สตาร์ท นี่ เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปั่นตัวใบเตยนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยมาผสมกับแป้งเพื่อจะให้ได้เป็นสีเขียวนะคะ ใบเตยนะคะเราก็จะเอามาทำเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปในขั้นตอนของการผสมกับแป้งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้น้อง Aisha แบ่งแป้งนะคะ แบ่งส่วนผสมของแป้งเพื่อที่จะมาปั้นเป็นแต่ละสีอ่ะน้องตักมาใส่ตรงนี้ค่ะ อ่ะน่าจะได้แล้วลูกไหน ตอนนี้ถือว่าสีเขียวของเราได้แล้วนะคะ
เอากระ
แป้งนิ่มละ
มาดิ
เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสีเหลืองก็คือฟักทองนะคะ ที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาโบะมาเขาเรียกอะไรนะ มามายีอะค่ะอ่ะน้องใส่ฟักทอง อ่ะฟักทองฟักทองอันนี้ใส่ในนี้ใส่ใน โอ้
เย้
เอออ่าแล้วเดี๋ยวหนูให้อันนี้ยี ยีอย่างนี้ค่ะ ยีเลย ยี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 ทำเป็น จัดการ แล้วนะคะ ปล่อยไปเลยค่ะ จินตนาการของเขาค่อนข้างที่จะสูง สำหรับเด็กวัยนี้นะคะ ถ้าเราไปห้ามอะไรเขามากเนี่ยมันจะเป็นการ ไปขวางไปขวางจินตนาการของเขานะคะ บางครั้งเราก็ต้องยอมเลอะเทอะนิดนึงนะคะ แล้วก็คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็จะต้องมีความอดทนที่ค่อนข้างสูง นะคะ อุ้ยหอมจังเลยค่ะ บอกว่าแป้งหอมมาก หอมไหมดม <laughs> มาไม่ให้ดม ไม่ได้ให้กิน
เจอ
เลอะเทอะเดี๋ยวค่อยไปล้าง เดี๋ยวเราค่อยอาบน้ำใหม่ ไม่เป็นไรค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบทำเนาะ สนุกเพลินเลย เออ เซฮายกับเพื่อนก่อน ฮายมีน้ำมูกแล้ว อ่ะ ตอนนี้สีขาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ วางบนมือแล้วก็ปั้นอย่างนี้
เด็กมานี้
อ่ะ ปั้น อ่ะ เอาไปปั้นเลย อ่ะ ปั้น ปั้น ให้ได้เป็นวงกลม แล้วก็ปั้น อ่ะ ไหนมือซ้าย ตั้งมือซ้ายค่ะ ตั้ง อ่ะ โอ้โชไม่เป็นไร เอาอันใหม่ อันใหม่ อ่ะ อ่ะ ตั้ง หนูปั้นอันนี้เลย นี่นี่ของหนู ปั้นเลยค่ะ ปั้นให้เป็นวงกลม ลูกก็ตั้ง ตอนนี้เราจะมาทำน้ำบัวลอยนะคะ อ่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ส่วนผสมไปนะคะ ครบหมดแล้วนะคะ สังเกตว่าแป้งก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้แป้งพอมันลอยขึ้นมาแสดงว่าเนื้อแป้งสุกแล้วนะคะ เป็นที่มาของคำว่าบัวลอยจ้า เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ผ่านกระบวนการต่างๆมาจนออกมาเป็นขนมบัวลอยในถ้วยนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันสวยงาม ขอชิมหน่อยนะคะ จะกล้าชิมไหม แน่ๆ สีเหลืองฟักทองนะคะ สี ม่วงนะคะ สีเขียวเป็นใบเตย สีขาว เป็นเผือกนะคะ หอมกลิ่นกะทิอบควันเทียนมากๆนะคะ เดี๋ยวขอชิมฝีมือตัวเองก่อนนะคะ อืม ผ่านค่ะ อร่อยมากๆ อืม ถือเป็นขนมหวานแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถทำ ร่วมกับน้องๆนะคะ ในบางขั้นตอน ขออนุญาตเคี้ยวก่อน อืม มันอร่อย นะ ในบางขั้นตอนเราก็สามารถให้น้องเนี่ยมีส่วนร่วม อ่า กิจกรรมนะคะ มีส่วนร่วมใน ใน ใน ในการทำนะคะ แล้วลูกๆหลานๆของเราเนี่ย เขาก็จะมีความรู้สึกภูมิใจนะคะ ว่าเขาก็มีความสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ลดปัญหาเรื่องพวกสมาธิสั้นอะไรอย่างนี้ ได้ค่อนข้างมากนะคะ ยังไงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากนะคะ ถ้าเอ็นดูน้อง Aisha นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราได้ทำคลิปดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย